สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริผลเที่ยงตรงครูสมาธิรุ่นที่ สามสิบห้า อาจารยสารุ่นที่ สิบสี่ทับหนึ่งค่ะ
ดิฉันณิรินทร์รดาจิตพิไลค่ะครูสมาธิรุ่นที่ สามสิบหก อาจารยสาสมาธิรุ่นที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะก็จะมาแนะนำเพลงที่ใช้สำหรับในกิจกรรมโครงการรายวิชาสมาธิพัฒนาปัญญาในสถานศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ซ้อมไว้อยู่หนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือชื่อเพลงบ้านใกล้กันค่ะ
บ้านใกล้กันค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้อาจารย์สิริผลนะคะ ก็ได้มาแนะนำเพลงบ้านใกล้กันให้กับเรานะคะ รวมไปถึงท่าประกอบเพลงนี้ด้วยค่ะ และก็ในส่วนของเพลงบ้านใกล้กันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ก็คือเพลงเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะคือหมายถึงว่าคนที่อยู่บ้านใกล้กันบางวันก็อารมณ์ดีค่ะ ก็ยิ้มให้กันเบิกบาน บางวันก็อารมณ์เสียนะคะ ก็โกรธกันนะคะ ก็เลยจะเอ่อหมายถึงว่าพอเราอารมณ์เสียแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครจะอยากใกล้เรานะคะ ก็แนะนำให้ว่าถ้าเด็กๆอารมณ์เสียนี่ก็เด็กๆก็สามารถที่จะทำสมาธิเพื่อให้เพิ่มพลังจิต แล้วก็มีอารมณ์ดีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ค่ะ และในส่วนของสถาบันพลังจิตตานุภาพเองนะคะ ก็ได้มีการนำกิจกรรมทำสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ แล้วก็มีในส่วนของถ้าหากว่าเราเข้าไปสอนน้องๆ หรือลูกๆนักเรียนในโรงเรียนเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้เพลงเพื่อเป็นการให้ลูกๆนักเรียนมีสมาธิขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะชอบเพลงที่มันมีท่าประกอบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆก็อาจจะคิดท่าเพิ่มเติมได้นะคะ มีอิสระได้ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้เองนะคะเอ่อเรานะคะสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ แล้วก็สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สี่สิบสาม วัดจันทรสามัคคี จังหวัดหนองคายนะคะ เราก็ได้มารวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะได้นำเสนอเพลงบ้านใกล้กันในวันนี้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของครูพี่เลี้ยงอาจารย์ยศาที่มาช่วยกันในวันนี้ด้วยนะคะ ได้มาเต้นประกอบเพลงได้อย่างน่ารักแล้วก็สนุกสนานค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปติดตามรับชมกันนะคะ เริ่มค่ะ บ้าน
บ้านเราอยู่ใกล้กัน
บ้าน
อยู่ติดกันพอดี เปิดหน้าต่างทุกที ทุกทีหน้าเราก็ชนกัน ยามเมื่อไรหน้างอ เราก็งอใส่กันเชอะแต่มีบางวัน ที่ยิ้มหัวเราะให้กันอย่างเบิกบานอย่าโกรธกันนะ มีความสุขมากๆนะ
นะคะ
บ้านเราอยู่ใกล้กัน อยู่ติดกันพอดี เปิดหน้าต่างทุกที ทุกทีหน้าเราก็ชนกัน ยามเมื่อไรหน้างอ เราก็งอใส่กันเชอะแต่มีบางวันที่ยิ้มหัวเราะให้กันอย่างเบิ อย่าโกรธกันนะ
มีความสุขมากๆนะ
<laughs>
นะคะใช้สำหรับในกิจกรรมโครงการรายวิชาสมาธิพัฒนาปัญญาในสถานศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ซ้อมไว้อยู่หนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือชื่อเพลงบ้านใกล้กันค่ะสิริผานะคะก็ได้มาแนะนำเพลงบ้านใกล้กันให้กับเรานะคะ
บ้านใกล้กันค่ะ
รวมไปถึงท่าประกอบเพลงนี้ด้วยค่ะ และก็ในส่วนของเพลงบ้านใกล้กันนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ก็คือเพลงเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะหมายถึงว่าคนที่อยู่บ้านใกล้กันบางวันก็อารมณ์ดีค่ะก็ยิ้มให้กันเบิกบานบางวันก็อารมณ์เสียนะคะก็โกรธกันนะคะก็เลยจะ หมายถึงว่าพอเราอารมณ์เสียแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครจะอยากอยู่ใกล้เรานะคะก็แนะนำให้ว่าถ้าเด็กๆอารมณ์เสียนี่ก็เด็กๆก็สามารถที่จะทำสมาธิเพื่อให้เพิ่มพลังจิตแล้วก็มีอารมณ์ดีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะและในส่วนของสถาบันพลังจิตตานุภาพเองนะคะ ก็ได้มีการนำกิจกรรมทำสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธินะคะ แล้วก็มีในส่วนของถ้าหากว่าเราเข้าไปสอนน้องๆ หรือลูกๆนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เพลงเพื่อเป็นการให้ลูกๆนักเรียนมีสมาธิขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เด็กๆก็จะชอบเพลงที่มันมีท่าประกอบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆก็อาจจะคิดท่าเพิ่มเติมได้นะคะมีอิสระได้ค่ะ
เรานะคะสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา หนึ่งร้อยสี่สิบหก วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ แล้วก็สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สี่สิบสาม วัดจันทรสามัคคีจังหวัดหนองคายนะคะ เราก็ได้มารวมตัวกันนะคะ เพื่อที่จะได้นำเสนอเพลงบ้านใกล้กันในวันนี้ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของครูพี่เลี้ยงอาจารย์ยศาที่มาช่วยกันในวันนี้ด้วยนะคะ ได้มาเต้นประกอบเพลงได้อย่างน่ารัก แล้วก็สนุกสนานวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สิริผลเที่ยงตรงมากๆนะคะ ที่มาให้เพลงน่ารักน่ารักวันนี้ค่ะ บ้านเราอยู่ใกล้กัน <laughs> ดีกันดีกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ